วันนี้พามาเปิดตำนานร้านส้มตำอาหารอีสาน ที่ร้านเหรียญส้มตำ ที่เปิดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ปี ขายอาหารอีสานหลากหลายเมนู ลาบก้อยน้ำตกหมูเนื้อมีหมด และก็ยังมีอาหารตามสั่งอีก บอกเลยว่าร้านแม่เหรียญเมนูส้มตำคือทีเด็ด กลิ่นปลาร้าหอม รสชาติแซ่บนัว แค่เดินเข้าไปในร้าน ได้ยินเสียงแกตำน้ำลายก็ไหลแล้ว เมนูที่ผมสั่งวันนี้ตำปูปลาร้า
ไหนคือจะกินนะเธอมือ
ตำถั่วนัวๆใส่ปูต้มสุก น้ำตกคอหมูย่าง ปลาดุกย่างตัวใหญ่ๆ ที่ย่างได้กรอบมาก ไส้กรอกอีสานที่ร้านทำเอง ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน และเมนูสุดท้าย ไก่หมุนละมุนลิ้น เอาออกจากเตามาร้อนๆ หนังกรอบๆ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วของทางร้าน อร่อยสมกับเป็นตำนานร้านอีสานจริงๆ ผมให้ร้านเหรียญส้มตำเป็นร้านอาหารอีสาน ที่ผมชอบที่สุดอีกร้านหนึ่งเลยก็ว่าได้ อร่อยแซ่บทุกเมนู เหมาะสมกับคำว่าตำนานจริงๆ ร้านเหรียญส้มตำเลยโรงเรียนขอนแก่นคริสเตียน ถนนอำมาตย์เลี้ยวซ้ายมาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ แม่เหรียญแกบอกว่าแกมาตั้งร้านตั้งแต่หกโมงเช้า ขายมาเรื่อยๆ ปิดประมาณบ่ายสี่โมง แต่ว่าถ้าของหมดเร็ว แม่ก็จะปิดเร็ว แซ่บจริงๆ ดูหลักฐานได้เลย เกลี้ยงทุกจาน